ยินดีต้อนรับกลับสู่ Daily Drive ที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งรถยนต์ที่นิยามความหมายของการอยู่บนท้องถนนอย่างแท้จริงวันนี้เราจะก้าวเข้าสู่อนาคตของ SUV สุดหรูด้วย Range Rover ปี 2026 ใหม่ล่าสุดยนตรกรรม ที่ไม่เพียงแต่สืบสานชื่ออันเป็นตำนานแต่ยังยกระดับสู่มิติใหม่ อย่างสิ้นเชิงนี่ไม่ใช่แค่ SUV แต่มันคือคำนิยามของพลังความประณีตและเทคโนโลยีที่ผสานรวมเป็นหนึ่งเดียว ตั้งแต่แรกเห็น Range Rover ปี 2026 ก็สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ภายนอกที่สะท้อนปรัชญาความเรียบง่าย แต่เปี่ยม ด้วยความเชี่ยวชาญทุกเส้นสายล้วนตั้งใจโฉบเฉี่ยว และแม่นยำหลังคาแบบลอยตัวมือจับประตูแบบฝังเรียบและไฟเลดอันเป็นเอกลักษณ์มอบเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Range Rover แต่สิ่งที่แตกต่างคือรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย และไร้รอยต่อละอากาศพลศาสตร์ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างมากช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพ ในขณะที่ยังคงไว้ซึ่งความดุดันทรงพลัง และสง่างาม ไม่ใช่แค่เรื่องความดูดีในเมืองเท่านั้นแต่ยัง รวมถึงการเป็นเจ้าแห่งทุกสภาพถนนตั้งแต่ทางหลวง ที่ราบเรียบไปจนถึงเส้นทางภูเขาที่ขรุขระ ก้าวเข้าไปภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราทันสมัย ในทันทีห้องโดยสารของ Range Rover ปี 2026 เปรียบเสมือนสวรรค์ที่ออกแบบมาเพื่อคลายความเครียด และมอบความสะดวกสบายสูงสุดภายในตกแต่ง ด้วยวัสดุระดับพรีเมียมที่ยั่งยืนลองนึกถึงหนังเทียมจากแหล่งผลิตที่รับผิดชอบไม้ขัดเงา และแม้แต่ผ้ารีไซเคิลที่ให้ความรู้สึกหรูหรากว่ารุ่นอื่นๆเบาะนั่งน่าประทับใจอย่างเหนือระดับพร้อมระบบทำความร้อนความเย็น และแม้กระทั่งระบบนวด และหากคุณเลือกแพ็กเกจเบาะหลังแบบ Executive คุณจะรู้สึกราวกับอยู่บนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวห้องโดยสารเงียบสนิทด้วยเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนขั้นสูง ซึ่งใช้ระบบเสียงเพื่อตัดเสียงรบกวน ที่ไม่พึงประสงค์ให้คุณรู้สึกสงบอย่างแท้จริงไม่ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกจะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าเทคโนโลยีคือสิ่งที่ทำให้ Range Rover ปี 2026 ก้าวไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดดโดดเด่น ด้วยหน้าจอสัมผัสโค้งขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ Pivi Pro รุ่นล่าสุดนี่ไม่ใช่แค่จอแสดงผลแต่เป็นฮับอัจฉริยะที่ตอบสนองต่อคำสั่งเสียงท่าทาง และแม้แต่ปัญญาประดิษฐ์เชิงคาดการณ์ที่เรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ และความชอบของคุณการอัปเดตผ่านระบบไร้สายช่วยให้ระบบมีความทันสมัยอยู่เสมอมั่นใจได้ว่าคุณจะใช้งานฟีเจอร์ล่าสุดได้เสมอ โดยไม่ต้องไปที่ตัวแทนจำหน่ายจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ และระบบฉายภาพเสมือนจริงบนกระจกหัก หน้ารถช่วยให้คุณไม่พลาดข้อมูลสำคัญ พร้อมสายตาที่จดจ้องอยู่ที่ถนน แต่เรามาพูดถึงสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ความหรูหราทางเทคโนโลยีนี้ นั่นคือหัวใจสำคัญของ Range Rover ปี 2026 SUV คันนี้มาพร้อมกับตัวเลือกระบบส่งกำลังที่หลากหลายรวมถึงระบบไฮบริดแบบปลั๊กอินขั้นสูง และเป็นครั้งแรกที่มีรุ่นไฟฟ้าล้วน Range Rover ไฟฟ้าให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้ระยะทางที่น่าประทับใจการชาร์จอย่างรวดเร็วและการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์โดยไม่ลดทอนสมรรถนะหากคุณยังคงชื่นชอบขุมพลังแบบดั้งเดิม กลุ่มผลิตภัณฑ์นี้นำเสนอเครื่องยนต์ 6 สูบและ V8 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เสริมด้วยเทคโนโลยีไฮบริดอ่อนเพื่อสมดุลระหว่างกำลังและประสิทธิภาพ และเมื่อผมพูดถึงสมรรถนะผมหมายความตามนั้นจริงๆ รถ SUV คันนี้ถูกสร้างมาเพื่อครองความเหนือชั้น ด้วยระบบช่วงล่างถุงลมแบบปรับได้พวงมาลัย4ล้อ และระบบ Terrain Response 3 ทำให้ Range Rover ปี 2026 ไม่เพียงแต่ปรับให้เข้ากับสภาพถนนเท่านั้น แต่ยังปรับให้เข้ากับอารมณ์ของคุณได้อีกด้วยไม่ว่าคุณจะขับขอ